สวัสดี Nakornsrithammarat นี่เราอยู่ที่ร้านนอกชาน คอฟฟี่นะครับผม อยู่ที่บางปูจังหวัด Nakornsrithammarat นี่ก็เป็นร้านกาแฟแบบเล็กๆที่อยู่ข้างในสวนดอกไม้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างใน แนวไหน
ร้านนอกชาน คอฟฟี่ อยู่ย่านบางปูริมถนนสายนครศรีสุราษฎร์ธานี เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ถ้าหากขับรถผ่านอาจจะไม่สังเกตว่ามีร้านกาแฟแอบแฝงอยู่ในสวนตรงนี้ บรรยากาศที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด เจ้าของร้านนำพันไม้ต่างๆ มาตกแต่งได้อย่างลงตัว อย่างกับมานั่งในสวนส่วนตัวเลย เดินเข้ามาในร้านจะมีของสะสมของเก่าให้เดินดูแบบไม่น่าเบื่อ คุณพี่เจ้าของร้านน่าจะดัดแปลงของใช้ในบ้านมาเป็นของตกแต่ง ทางร้านจะขายเมนูน้ำเป็นหลัก และมีขนมปังกรอบวางไว้จำหน่ายเพื่อให้นั่งกินเล่นกันอีกด้วย ส่วนราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทสำหรับเมนูร้อน และ 40 บาทสำหรับเมนูเย็น และผมก็ได้สั่งโอวัลตินโวคาโน่เย็นมา1แก้ว พร้อมเดินชมบรรยากาศร้านไปด้วยครับ โต๊ะเก้าอี้ต่างๆที่ใช้ในร้านจะเป็นไม้เกือบทั้งหมด และนี่มีเปลไม้ให้นั่งไขว่เล่น ชิดแชทกับเพื่อนดื่มกาแฟหอมๆชมสวน
ข้างนอกข้างนอก
ส่วนมุมข้างนอกร้านก็มีที่นั่งดื่มกาแฟดูดอกไม้พันไม้ไปด้วย เหมาะกับสโลแกนของทางร้าน จิบกาแฟแลดอกไม้ นั่งเล่นในสวนของร้านที่ร่มรื่น เหมาะกับการนั่งพักเพิ่มออกซิเจนให้กับตัวเอง หากใครผ่านทางถนนเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะมาจิบกาแฟกันนะครับ หรือใครที่อยากหนีออกจากตัวเมืองเมื่อไหร่ ร้านนี้ก็ถือว่าตัวเลือกที่ดีอีกที่หนึ่งสำหรับบรรยากาศสงบๆแบบร่มรื่น